สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตชายคอตตอนนะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู ไอ ที ค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล ราคา ห้าพัน บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ สามสิบสาม บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสของเรานะคะลูกค้าจ๋ามาในงานหมวดแรกวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตคอตตอนคุณผู้ชายนะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีเป็นแบรนด์ทางญี่ปุ่นติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้ก็เจอเป็น Uniqlo ไป
อ่า
อ่ะอันนี้เป็น Dockers
ใช่จ้ะ
ลูกค้าค่ะเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายไซส์ใหญ่นะแต่ว่าผู้หญิงบางท่านใส่เป็น
ยังไงคะ
oversize ได้
อ่า
หรือว่าผู้ชายจะใส่เป็น oversize ก็ได้
ก็ได้เช่นเดียวกัน
หรือว่าคุณผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายหุ่นหมีนะตัวนี้เอาไปได้เลยนะคะ
อ่า
ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอย่างตัวนี้แทบจะเป็นมือหนึ่งได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าอาจจะเป็นมือหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าตัวอ่ารองบ่าตรงนี้นะคะลูกค้าจ๋าเขายังไม่ได้ดึงออกเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานสีแดงนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยนะคะตัวนี้เป็น สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นเน้นเป็นงานผ้าคอตตอน
ใช่
อาจจะมีผ้าคอตตอนหนาบ้างผ้าคอตตอนบางบ้างค่ะลูกค้าจากค้าคะมาในนี้นะคะเป็นลายสกงสกอตนะคะเป็นสีเรียบเป็นสีพื้นค่ะลูกค้าจ๋าค้าคะมาหมดเลยในนี้นะคะใครที่สนใจสามารถ
อ่า ค่ะ
ซี เอฟ ได้ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจมีเจออย่างที่พี่น้ำแจ้งเลยนะลูกค้าจะถ้าที่พี่แนะนำเลยนะคะลูกค้าจะซื้อไปแล้วเอาไปคัดเอาไปแยกนะคะลูกค้าจะจับทำราคาก็ได้คัดแยกแบรนด์ก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะนำไปซักไปรีดใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ Uniqlo มาอีกแล้ว
อ่า
ลูกค้าไซส์จะอยู่ที่ประมาณ เอ็กซ์ แอล ขึ้นเลยนะ เพราะว่าเราเน้นเป็นไซส์ใหญ่
ใช่จ้ะ
เอ็กซ์แอลสอง
ถูกต้อง
เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่เอ็กซ์แอล
แวนค่ะ
ห้า เอ็กซ์ แอล
อ่า
ลูกค้าได้ไปลูกค้าจะบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่มีไซส์ L บ้างไม่ค่อยมีลูกค้าจ๋าไม่มีไซส์ M บ้างไม่ค่อยมีค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็น
ใช่
เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปเลยโอ้ย
เอ็กซ์แอล
อ่ะ Calvin Klein จ้า
ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีหลากหลายมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะอ่าหมวดนี้เป็นงาน ยู ไอ ที ก็จริงแต่ว่าเรื่องแบรนด์อาจจะมีคละมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแนะนำลูกค้าจ๋าหมวดนี้คือคุ้มมากจะซื้อไปขายแบบนี้เลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าไปซักเอาไปรีดขึ้นไม้แขวนขายเลยก็ได้หรือว่าจะเอาไป
ใช่ค่ะ สแตมฟอร์ดค่ะ
ดี ไอ วาย ก็ได้นะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าคุณผู้หญิงเนาะแล้วซื้อ้ไปทำ
ได
ดี ไอ วาย ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเอาเอวเข้าเอาไปตัดนู่นนั่นนี่นะลูกค้าจ๋าจับทำราคาได้เลยว่าจะเป็นแต่ว่าหนูเห็นเขาขายพวกใน
เชอร์ล็อกกี้ค่ะ
ไอ จี ใน TikTok นะลูกค้าจ๋าถ้าเขาเอาไปแบบไปตัดไปทำแบบ ดี ไอ วาย เป็น ทรงขึ้นมาใหม่แล้วอ่ะมันขายได้ตัวละแบบสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบก็มีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าและทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาด
ใช่ใช่
บางท่านลูกค้าจ๋าถ้าใครขายกลุ่มผู้ชายนะเอาไปขายได้เลยเอาไปขายได้เลยแต่ถ้าใครขายกลุ่มผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าซื้อการ์ตูนมารีดติดลูกค้าค่ะจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้
ถูก อ่า เป็นดอกไม้ก็ดี
ใช่ค่ะหรือค่ะลูกค้าจ๋าหรือนะคะบางท่านเอาไปตัดขึ้นแบบนี้เอาไปตัดขึ้นแบบนี้เป็นเชิ้ตทรงหน้าสั้นหลังยาวใช่
ให้เป็นขอบเนาะ ใช่
เป็นคล้ายๆทรง crop นะคะแล้วเป็นทรง oversize นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้แค่เป็นแนวทางให้ลูกค้านะแต่ถ้าลูกค้าบอกโอ้ไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกปกติขายเชิ้ตอยู่แล้วก็อยากจะขายแต่เชิ้ตลูกค้าจ๋าก็เอาไปขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่ อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจะเพราะว่าสีสันเขามีหลากหลายเลยนะคะลูกค้าจะส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีสุภาพซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าก็จะมีโทนสีฉูดฉาดติดๆมานะคะลูกค้าจะมีตั้งแต่สีดำสีครีมลูกค้าจ๋าสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีม่วงมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบบลวดลายก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นลายสก๊อตตาเล็กตาใหญ่เป็นลายตรงลายขวางลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นลวดลายอ่าดอกไม้ก็มีนะลูกค้าจ๋าในนี้มีคละๆมาเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะคะคะมาแล้วแขนสั้นแขนยาวลูกค้าขาคะคะมาเลยแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นแขนสั้นกี่ตัวแขนยาวกี่ตัวเขาก็จะคะคะกันมาในนี้นะคะ
ใช่ อ่า ใช่จ้ะ
แต่ว่าสวย
สวยเลย
ชอบเนื้อผ้ามาก
ใช่
ลูกค้าค่ะด้วยความที่เป็นผ้าคอตตอนนะจะเป็นผ้าที่ใส่สบายและผ้าคอตตอนนี่เป็นผ้าที่ขายได้ตลอดทั้งปีนะและขายดีด้วยไม่มีเอาค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับงานเชิ้ตผ้าคอตตอนค่ะดูค่ะจะเป็นผ้าประมาณนี้ผ้าสวยๆแบบนี้คอตตอนหนาคอตตอนบางนะคะคะมานะคะ
เนื้อผ้าเขาสวยนะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าเขาสวยเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะในราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าได้กระสอบรีวิวนี้ได้ตามที่รีวิวนี้ทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทค่ะลูกค้าค่ะรับมาแบบไหนเราขายไปแบบนั้น
โอนาวีค่ะ
ซื้อเยอะลดเยอะค่ะซื้อครบ สองหมื่น เรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยหรือค่ะลูกค้าจ๋าใครอยากได้เซ็ตราคาส่งนะคะอยากได้ราคาส่งนะคะสิบกระสอบเรามีราคาลดให้ทุกลูกเราเป็นราคาส่งให้ทุกลูกค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเช็คสต็อกสินค้าก่อนนะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าทักเข้ามาสอบถามก็ได้ว่าตัวนี้มีสต็อกสินค้าอยู่เท่าไหร่นะคะลูกค้าจ๋าถ้าราคาเหมาสามารถได้เท่าไหร่ลูกค้าจ๋าแนะนำนะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะลูกค้าจ๋า ไลน์ แอดของเราล่ะสามารถทักมาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะโทรหาพนักงานขายก็ได้เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเฟซห้าหกเบอร์โทรลูกค้าจ๋าเลือกโทรได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวนี้นะลูกค้าค่ะใครอยากเอาไปทำราคาแนะนำว่าเอาไปซักเอาไปรีด
ถูก
เพราะว่าอาจจะมีเสียหายบางอย่างที่เราแจ้งเนาะอ่า ขาดเปื้อนดำนะคะคอเหลืองนะคะลูกค้าขามีเจอนะคะใครที่แบบว่าอยากเอาไปทำราคาแนะนำเอาไปซักเอาไปรีดหรือนะคะลูกค้าจ๋าใครขายขึ้นห้างอยากเอาไปแพ็คถุงนะคะซักรีดนะคะอาบน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆนะคะลูกค้าจ๋าแพ็คถุงก็ได้เหมือนกันนะคะ
คาวินขายค่ะ ใช่ ถูกค่ะ ใช่
แคปจ้า
ลูกค้าจะสามารถจัดได้หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจะแถมต้นทุนเขาก็คุ้มๆเลยอยู่ที่สามสิบสามบาทเท่านั้นนะลูกค้าจะสามสิบสามบาทเท่านั้นลูกค้าไปทำราคาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวละร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบสองร้อยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสังเกตลูกค้าค่ะจะมีป้ายตรงคอแทบทุกตัวนะแต่เราไม่มั่นใจค่ะลูกค้าจ๋าว่าเป็นแบรนด์อะไรบ้างลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งแต่จะมีแทบทุกตัวป้ายเล็กป้ายใหญ่ป้ายน้อยนะคะลูกค้าจ๋ามีมาแทบจะหมดเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้อย่างที่แจ้งนะจะมีงานแบรนด์ญี่ปุ่นติดมาด้วยเพราะว่าเรื่อง
ใช่
made in เขาแบบว่าไม่ได้ระบุเนาะ
ใช่
แบบว่าทั่วโลกเลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะหมวดนี้ค่ะสินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าใครที่อยากได้เยอะๆนะลองเช็คสต็อกดูอีกทีหนึ่งแต่ใครขายงานกลุ่มแบบผู้หญิงนะ
นี่ได้แล้ว
oversize นะ ชอบนะสวยลูกค้าจ๋า
ใช่ ตัวนี้เลย
หรือว่าจะไปขายแบบกลุ่มคุณผู้ชายเดี่ยวๆเลยก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะคะ
แนะนำ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้เป็นงาน oversize สามารถใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเลยนะ
ใช่ เนี่ยแพรดูดิเนี่ยเนาะ
ลูกค้าจ๋า ใช
เนี่ยแบบเนี้ยสีสวยมากลูกค้าค่ะดูค่ะเห็นแล้วสวยมาก
่ ใช่ใช่ใช่ สีพื้นก็สวยเป็นลวดลายก็สวยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคือแบบใส่ได้จริงๆใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงกลุ่มนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานใส่ได้หมดเลยก็ได้ลูกค้าจ๋าจะใส่เป็นเสื้อเสื้อเดี่ยวๆก็ได้ลูกค้าจ๋าหรือจะใส่เป็นเสื้อคลุมอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะใส่ได้หมดเลยค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำดูค่ะสี
อ่ะ
ชอบมากลูกค้าจ๋าบางท่านนะผู้หญิงนะบางท่านที่ซื้อไปทำเป็นเดรสก็มีใส่แบบนี้แล้วใส่เข็มขัดตรงเอวนิดนึงจบเลย
มี ใช่ค่ะ
ไม่ต้องติดกระดุมหมดก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าบางท่านก็ติดกระดุมแค่สองเม็ดบนหรือจะติดแค่สองเม็ดกลาง
อ่ะ อาจจะติดเม็ดเดียวบนสุด
ก็สวยเหมือนกัน ใช่ ใส่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะก็อกข้างในกางเกงข้างนอก
ก็สามารถทำได้ อ่า
แต่ถ้าคุณผู้ชายใส่ก็คือจบเลย
ใช่
ลูกค้าจ๋าใครที่เป็นหนุ่มเนาะหนุ่มอวบๆหนุ่มแบบว่าหุ่นหมีนะคะลูกค้าขาเอาตัวนี้ไปขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจับ match ง่ายนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงสไลด์กางเกงคอตตอนลูกค้าจ๋าคาโก้ลูกค้าสามารถใส่ match ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นดูกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเสื้อเชิ้ตคอตตอนผู้ชายไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานเมกาล็อตไอทีค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ จำนวนตัว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวราคา ห้าพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ สามสิบสาม บาทเป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก สอง ช่องทางเป็นช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ